เซตนี้ชนะ
อ่า
ทุ่งอบภูเขาไฟ
<laughs> ไม่ชนะ
ถ้าแพ้รอบองค์พระ
<laughs>
นี่ หญิงลี่ครับ ปลื้มจิต เป้าหมายหลักหญิงลี่ นั่นไง มาหญิงลี่ยังรับได้ต้องเคาะข้ามมาก่อนครับไทยเราได้บุกอุสราตั้งมา ออนอุมาตบติดบล็อกยังได้ครับเซตมาอีกทีหนึ่ง แดนหลังครับมาริกามาหญิงลี่รับได้ครับ หวังลี่ตบออกครับ
โอ้โหไปแล้วครับแต้มของไทยเอาละครับนำสองแต้มต้องรักษาระดับการนำไว้ให้ได้
นี่ ลีหวางหรือหวังลี่นะลี่หวางดีกว่าลีหวาง
โอ้นี่เครียดเลยครับมา
เก้าต่อเจ็ด
หวังเบากวนนั้นเครียดแล้ว
ปลื้มจิตอย่าเสิร์ฟเสียครับ ปลื้มจิต เสิร์ฟดีมากเป้าหมายหลักคือหญิงลี่ ลี่หวาง
โอ้ย
ล็อกลงครับ
มาสิบเลยบล็อกดีด้วย
อ่าอีกห้าแต้มครับอีกห้าแต้ม
เอาล่ะ
ลี่หวางตบมาขึ้นบล็อกช่วยกัน
เอาละครับ
ถ้าเขาเล่นบอลหลักเราต้องช่วยกันบล็อกครับ
ครับณตอนนี้ถ้าหากว่าเราเราแลกกันฝ่ายละแต้มเรายังชนะ แต่ย้ายเข้าไปสองแต้ม
นี่ขอเวลานอกนะฮะ
<laughs> ครับ ให้รู้ซะบ้างเล่นกับทีมชาติไทย
<laughs> งอนแล้ว <laughs> อ่า
เอ อ
ลี่ยี่เฉินครับ
เออ
หน้านี่บอกมึงไม่รับเลี้ยวอ่ะ จีนก็เครียดนะครับ
ครับ
คือคือคำว่าจีนเนี่ยมันค้ำคอเหมือนกัน
ครับ
นะเขาก็เป็นอันมหาอำนาจเอเชียแล้วก็อันดับโลกเขาเนี่ยโหเคยขึ้นอันดับหนึ่งด้วย
ก็ ครับแชมป์โลกแชมป์โอลิมปิกครับทีมชาติเขาครับ
อ่าเคยเป็นเคยมาเป็นถึงแชมป์โลกแชมป์โอลิมปิกนะฮะ
ครับ
ถึงจะเป็นทีมสโมสรเนี่ยประมาทไม่ได้สักทีมเดียว
ครับ
นี่ฮะหญิงลี่ เป้าหมายหลักในการโจมตีโอ้ลูกนี้หญิงลี่โอ้ย
โอ้ย มา
จะมาช่วยเหรอ อ่า
เรียบร้อยโอ้โหดูกองเชียร์มา
มาฮะ
อีกสี่แต้ม ไทยต้องการสี่แต้มเพื่อแชมป์ในขณะที่จีนต้องการสี่แต้มเพื่อตีเสมอ
ปลื้มจิต หญิงลี่ในการหลบเลยนะฮะแต่ให้หลี่ยี่เฉินเนี่ยรับ ปลื้มจิตต้องเปลี่ยนมุมหรือเปล่าถอยหลังมานิดนึงเสิร์ฟแค่เดิมครับหลี่ยี่เฉิน เตะขึ้นมาหัวเสาระวังครับติดบล็อกนั่นไงต้องช่วยกันบล็อก
โอ้
ดีมากเลยอมรย่าผาโหสะใจครับ
ยิ้มกว้าง
บล็อกลูกนี้ทีเด็ดเลยอีกสามแต้มครับ
ยิ้มกว้างเหลือเกิน
อีกสามแต้มเราจะไปชิงแชมป์โลกอาลาบอเซียงกังอ่ะ
<laughs> โค้ชออส เอาละ เอาละครับอีกสามแต้ม
คือหญิงลี่เนี่ยถ้าไม่แน่ใจก็เปลี่ยนออกได้เป็นลิเบโร่นะฮะแต่ว่าหมายจริงๆลิเบโร่ควรจะรับดีฮะ
ครับ
ปลื้มจิตเสิร์ฟ เปลี่ยนมุมครับล้นครับล้นออกอ้าว
โอ้โห
อีกสองแต้มครับปลื้มจิตใจเย็นๆหายใจลึกๆครับหายใจลึกๆ
มา โอ้โหนี่ถ้าเธอเสิร์ฟถึงสิบห้าแต้มกลับมานี่โอ้โหดังนครปฐม
อ่า
โอ้โห
นครปฐมนี่จัดการเลย
เดี๋ยวเลี้ยงใหญ่เลยเลี้ยงโต๊ะจีนด้วยครับ
<laughs> เลี้ยงใหญ่เลยครับ ปิดองค์พระเลี้ยงเลย โอ้ยดื่มน้ำแล้ว ต้องหายใจลึกๆครับช้าๆครับรอจังหวะเอาละครับ
อ่า
ใจเย็นเสิร์ฟดีจังรับล้นทำได้ทัชบอลเรียบร้อย
โอ้โห
มาแล้วอีกแต้มเดียวโอ้โห
มา
กินดิบลูกนี้ยังไงเป็นไงเป็นกันนะครับปลื้มจิตเสร็จเน้นเลยฮะเน้นหนักเลย
โอ้โห มา นี่ปลื้มจิตเหมารับเหมาคนเดียวเลยโอ้โห
แล้วเนี่ย กังวลใจฮะแดนหลังเนี่ยเวลารับลูกเสิร์ฟเนี่ยกลัวหมดเลย
ครับ
นะฮะ
อือหือ
กลัวลูกเสิร์ฟอย่างเดียวเลย
เอาละครับ
แล้วรับเนี่ยเรามีโอกาสเลยครับปลื้มจิตเสิร์ฟให้ข้ามอย่างเดียวครับ
เจ็ด championship point
เสิร์ฟดี ล้นได้ทิปไประวังบล็อกอ้าวเรียบร้อยครับชนะครับโอ้โหไม่มีอะไรเลย มาเร็วไปเร็วครับ
โอ้โห สนุกจริงๆครับในเซตสุดท้ายโอ้โหได้ลุ้นกันแล้วก็ลุ้นขึ้นจริงๆปลื้มจิตถิ่นขาวโชว์เลยครับตอนนี้
โอ้ โห แม่
ทีมไทยครับเป็นแชมป์สโมสรเอเชียแล้วก็เป็นตัวแทนไปชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า
อืม
ยู เอ อี ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม